เราก็จะมาชิมเมล็ดกาแฟที่ร้านนี่เลยค่ะ
ร้านอะไรคะ
พี่หนวดไม่ออกเหรอ
<laughs>
เนพี่วางฝากสั่งกาแฟพี่วางได้ปะ
ไหนหาเขาให้เจอเร็ว Oh my god คนชายที่เล่นน้ำกัน
ไปก่อนนะคะ ปิดก่อนค่ะเพราะถอดเสื้อ
เออ ไปไหนหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้วันอยู่ที่บขส
ไหน ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เนรอก็คือสภาพเนคือได้มาก
ที่ ง่วงค่ะเช้าไปหน่อย วันนี้อยู่สนามบินดอนเมืองค่ะ
ตอนนี้เวลากี่โมงคะ
ตอนนี้เป็นเวลา 9:24 ค่ะ
<laughs> ใครมาเป็นคนแรกคะ
พี่เอ้ยหนูพี่น้องแล้วก็ตอนนี้คุณ
แล้วใครคะ แล้วใครคะพี่น้องค่ะ
พี่แฮมค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เป็นพี่แฮมค่ะ คุณแฮมมาแล้วค่ะ วันนี้เนว่าจะมีคน running ไหม
หนูว่าบอสกัน
เฮ้ย เนโทรถามบอสพี่ทีคะอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ บอสอยู่ไหนแล้วอัน บอสถึงแล้วเหรอ
พี่กันคนในทริปเราก็คือถึงแล้วอีกหนึ่งคน พี่วางคะ
แล้วบอก
ตอนนี้ทุกคนถึงหมดแล้วนะคะ รอพี่วางคนเดียว
จริงครับ
ไปไหนคะ
อ๋อจริงๆไปนครนายก
นัดกี่โมงคะเนี่ย
9:30นะ
แล้วตอนนี้อะคะ
9:29
โอ้ยเก่งมากนึกว่าบอสเราต้อง running สุดท้าย
พี่อ้อค่ะบ้านใกล้สุดเดี๋ยวถึงไว9 โมงถึงแล้วก็คือคนสุดท้าย
แล้วตอนนี้เป็นไง ก็คือการ9:30เราเข้ามาเช็คอิน
ไม่มีจริงแล้วก็ตอนนี้ก็คือ 10:30ก็คือต้องรีบเดินรีบสับอีกนะคะจะร้องไห้พี่อ้อ
ไหนไปดูกับคนที่มาเช้าที่สุดของงานในวันนี้สิคะ
มานี่ค่ะบ้านใกล้สุดนะคะพี่อ้อ
พี่ไม่ได้มา พี่ไม่ได้มาสายนะคะ
โอ้ยังไม่ทันถามอะไรเลยเรา
<laughs>
ร้อนตัว
เนี่ยยังไง
พอดีพี่เดินหลงอยู่ในนี้ค่ะ ไม่เคยขึ้นเครื่องบิน
พี่ไม่ได้มาสายแต่พี่มาคันสุดท้ายของไทยทิปค่ะพี่แอมสั่งอะไรมามั่ง
ดูแลกล้องกูดีๆนะมึง
<laughs>
กอดเลยค่ะหลับยังกอดกระเป๋าพี่เอ้ยก็กอด
จริง ก็คือหลับยังไงของไม่หาย
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่ร้านแรกวันนี้เรามี10 ร้าน
ตอนนี้ เมื่อกี้ไปไหนมาเมื่อกี้ไปไหนมา
เมื่อกี้ไปกินข้าวซอยบ้านคุ้มอร่อยมากแล้วทีนี้กินข้าวไม่กินหวานก็ไม่ได้เราก็จะมาชิมเมล็ดกาแฟที่ร้านนี่เลยค่ะ
เอ๊ะ ไหนแล้ว ร้านอะไรคะ
พี่หนวดไม่ออกเหรอ
<laughs> อ๋อ มันหาตัวช่วยอันนี้
ดูดิ อันนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์จีนลง
ตัวจริง
นี่เขามีแบบเมล็ดขายด้วยหอมมากเลย
ได้กินเหรออันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
เมล็ด
พี่คะ ร้านนี้จริงๆแล้วชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อเมล็ดครับผม
ชื่อว่าอะไรนะคะ
เมล็ดครับเมล็ด
โอเคค่ะ
เนพี่วางฝากสั่งกาแฟพี่วางได้ปะ
เจ้าอะไรคะ
เอาชัดๆเลยนะพี่วางอยากได้ dirty coffee แก้วหนึ่ง dirty coffee พี่วางอยากได้เป็นกาแฟที่ไม่เปรี้ยวโน้ตที่ออก hazelnut โกโก้
โน้ตโดเรมีฟา
อาทิโด
พี่สั่งยากเลยตาบันทึกเสียงวะ
ลองดูพี่เชื่อว่าหนูทำได้ dirty coffee
RD
เอาง่ายคือไม่เปรี้ยวแบบโน้ตแบบโกโก้ nutty hazelnut
พี่ไปกับหนูเหรอ
แก้วที่สองพี่วางอยากได้เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
เมล็ดกาแฟเดียวกันอ่ะไปลองดู
ทั้งหมดกี่แก้ว
สี่แก้ว
สอง อ่ะลอง
เอา dirty ค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็เอาเมล็ดไม่เปรี้ยวอะค่ะ
ได้ผม
แล้วก็เอาออกโกโก้หน่อยแบบอะไรวะ peanut มีไหมคะ
เป็นโทน nutty ครับผม
ใช่ใช่ใช่เนาะใช่ใช่ใช่
ไม่รู้พี่วางหลังไหนหนูมา
Dirty หนึ่งครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรนะเป็น
ไม่เปรี้ยว
หรือว่าตัว dirty หรือว่าแก้วหนึ่งครับ
อ๋อตัว dirty อะค่ะไม่เอาเมล็ดไม่เปรี้ยวเครียดอ่ะ
แก้ว
แก้วหนึ่งเอสเปรสโซ่ค่ะ
เป็นร้อนหรือเย็นครับ
เอาแล้วเน่แล้ว
เอาเป็นร้อนนะคะพี่แล้วก็เอาเมล็ดเดียวกับ dirty ใช่ใช่
สั่งพี่วางถูกเปล่า
ถูกพี่อร่อย
อ่ะทวนพี่วาง
Dirty ไม่เปรี้ยว nutty nutty
ไม่ใช่ เมื่อกี้ไปบอกพี่เขาว่า peanut
Peanut มีไหมคะ เอสเปรสโซ่เมล็ดเดียวกับ dirty อาจารย์เรียก
จะรอดู
รอดูเลยพี่วาง
พี่กินเข้มไหมอ่ะ จริงจังอะไรอยู่ข้างบน
ความหวานเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่แบบ
อันนี้ sugar plum เลย แต่มีกลิ่นช็อกโกแลตกลางๆ mid body นิดเดียว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
After taste แรงเลยใช่ปะใช่ปะใช่ปะ sugar plum แรงมาก sugar plum แรงมาก
ใช่
After taste sugar plum
มันจะมีความแบบ
ถูกต้องไหมคะสองแก้ว
โอเค
นี่ร้านแรกร้านแรกเราไปดูกันร้านที่สองนะคะ เมื่อกี้เมาตอนเขาคั่วที่นู่นที่ร้านบ้านนอกนะคะ ทุกคนตอนนี้ ร้านน่ารัก ประตู พี่ไปประตูอย่างแรง
ถามถาม
You want to drink อะไรคะ พี่ผสมไปก่อน
สั่งให้พี่แอมหน่อยเร็ว
แปดไว้ครับ
Flat white flat white ก็คือเป็นแบบสว่างสว่าง เมนู flat white เป็นยังไงคะพี่แอม
เป็นกาแฟใส่นมก็คล้ายๆคาปูชิโน่แต่เป็นแบบผง
ม่อนอังเกะคืออะไรคะพี่
เป็นของดอยที่เชียงใหม่
ชื่อม่อนใช่ไหมคะเป็นหมู่บ้านมอนดอยอย่างเงี้ยค่ะ
เคยได้ยินแต่ม่อนแจ่ม
เฮ้ย ไปปะล่ะ
ไป
พรุ่งนี้ก็คือเราจะไม่ไปดูกาแฟกับบอสแล้ว เราจะไปไหนคะ
เราจะไปม่อนแจ่ม
เพราะเราดิวรถไว้แล้วเรียบร้อย ก็คือสองแถวแดง นี่คะร้านที่ไหนอะคะเนี่ย
ร้านที่สามนะคะ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือเริ่มตาค้างค่ะ แต่ว่ากินอะไรกินชามะนาวอุ้ยร้านนี้เขาจะออกแบบแนวแบบสวนญี่ปุ่นคณิจิวะร้านน่ารักมากชื่อร้านว่า
ที่ร้านว่าอะไรคะเน
เซนซา
เนอ่านร้านว่าอะไร
อะไรวะตั้งเข้ามาประในเลยค่ะ
โอ้ยเจอแฟนคลับเป็นไงคะ
วันนี้อุตส่าห์แต่งหน้ามา
นี่แต่งเหรอ
ปวดหัว
โอ้ยเจอแฟนคลับอ่ะไหนๆทักทายแฟนคลับ
ร้านน่ารักมาก
อุ้ยน้ำดีจังเลย โอ้ยพี่น้อง
สอบถามได้นะคะ เค้กที่ร้านก็ทำเองหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็น signature ก็จะเป็นอัลมอนด์ครัวซองค่ะ
จัดสักอันมาจัดสักอันมาจัดสักอันมาอัลมอนด์มา
ไม่อ่ะชิมก่อนชิมก่อนไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ได้
ไซรัป
ใครล่ะ
ต้องเติมไซรัปหน่อยไหมคะ
ใช่หลักคือ
เนี่ยค่ะ
เติมไซรัปนะคะ
มาถึง
เอามา
มีคนทักหาแล้วคะ
อัลมอนด์
อ่ะเอา
อัลมอนด์
ถามจำแนนถูกไหม
สำเนีย งถูกแล้วถูกแล้วใช่ไหมคะอัลมอนด์
โอเคพี่แฮมถึงขนาดยกนิ้วให้เลยอ่ะ
นิ้วชี้เหรอ
<laughs> นี่ดูพี่แฮมยกนิ้วให้เลยอุ้ยเอาลงไม่ทันเลย
มานี่มา
นี่บอลเรียกเร็ว
มานั่งนั่งนั่งมา รอมาห้อย
โอ้หลายอันเหลือเกิน
พี่วางจะสอนเราเรียนอะไรจบอะไรมาลูก
หนูจบนิเทศพี่
นิเทศฟิล์มมะ
ไม่หนูจบบอร์ด
เดี๋ยวพี่วางปรับ
พี่ดูใกล้ๆก็ได้ค่ะพี่
วันนี้กี่ร้านแล้วเนี่ยเราอ่ะ
4 ล้านและจนเลยเพราะว่าหลายล้านบาทเฮ้ยไม่ใช่ร้านค้าแล้วจะไปบ้านข้างวัดเป็นร้านที่ดังมากเลยนะน่ารัก
เนคราวที่แล้วมาเชียงใหม่ได้มาอะไรแบบนี้ไหม
ไม่พี่แบบมาคืนเดียวเพราะว่าแถบหลบเดี๋ยวกลับไปทำงานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูก็คิดถึงงานตลอดอ่ะก็เลยแบบรีบกลับก่อนก็เลยเที่ยวถึงตี
อ๋อ
5
งั้นงานที่ต้องไปดิวที่เกาหลีอ่ะไม่ต้องให้เนไปแล้วนะ
ทำไมพี่
ก็ชอบงานมากชอบอยู่ที่
ไม่ถ้าได้งานต่างประเทศก็รันยาวเลย
รันยาวไปถึงรันทำงาน
รันเที่ยว
ถือไปนะคะถือไปด้วยความภาคภูมิใจของตัวเอง
แล้วก็สะดุดเงื่อนไงเป็นซิทคอม
<laughs> ไหนหาเขาให้เจอเร็วเดี๋ยวไอติมละลายถามพี่แอมภาษาอังกฤษค่ะ
ขนของ พี่วางไปไหนแล้วคะ Where is คุณวาง
Yes, I would like to know that as well.
ละลายไม่เลียวนี่
<laughs> บอกภาษาอังกฤษ
อุ้ยอู้ตายพี่ร้าน
<laughs> เนี่ยค่ะมัวแต่ถ่ายรูปค่ะก็คือไอติมละลายแล้วค่ะพี่วังอยู่ไหนนะ
เสื้อนี้น่ารัก เสื้อน่ารัก อุ้ยน่ารักจังแล้วลูกว่าดีก็
ไม่ได้กินแล้วมั้งเจอไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
โอ้พี่ กินเก่งมากเลยนะคะวันนี้
โอ้ยวันนี้กินขนมหวานพี่ฉันไอศครีมให้พี่วางหน่อยค่ะ
พี่ อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดประจำร้านที่แบบใครมาก็ต้องสั่งกิน
แต่พี่วางท้องเสียนะเน
ไม่พี่ไม่มีช็อกโกแลตไม่มีช็อกโกแลตพี่เอาไม่ทันไหมคะทายมาว่ารสชาติที่คุณทานไปคือรสชาติอะไรคะ
ไม่ชัด
อร่อยไงอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ รสอะไรพี่
คืออะไรวะมะยงชิดเหรอ
อุ้ย
ใช่เหรอ
ทุเรียนค่ะใช่
<laughs>
ถ้านี่คือทุเรียนจะถามคำถามได้เลยพันอะไรวะ พูดอะไรอย่างไรวะ
ค่ะ
มาถึงเชียงใหม่ให้พี่วางกินมะยงชิด
เขามีโอ้ทำไมไม่กินสตรอเบอรี่หนูคิดว่าสตรอเบอรี่กรุงเทพก็มีแล้ว
มาถึงเชียงใหม่นครนายกพี่วางมีสวนมะยงชิด
ไม่น่าจะเป็นเมนูที่พี่กินได้ง่ายที่สุด
รสชาติที่คุ้นเคย
รสชาติที่คุ้นเคย
เพื่อ นครนายกก็มี
มื้อเย็นแล้วนะ
มาค่ะมาค่ะ อ่านไม่ออก
ร้านอะไรคะ
เฮง โต๊ะจีน
ไหนกินได้กินอะไรนี่
อันนี้เป็ดปักกิ่
พี่อยากกินอันนี้พี่อยากกินมาก
ง
วันนี้ใส่ถุงกลับบ้านได้ไหม
มีไอ้นี่ไหมอาหารอันนั้นสั่งได้สั่ง
ดูแพงดูแพง
แอปอ่องอ้อขึ้นรูป
อองแอปแอ
ตัดต่อขึ้นรูปได้ค่ะ
อาหารเช้าค่ะ
อาหารเช้าค่ะ
วันนี้นายจะพาไปไหน
วันนี้จะพาไปขึ้นดอย
ไหนดูซิวันนี้มีใครตื่นแล้วบ้าง
นี่ค่ะพี่พิม
เมื่อคืนไปกี่โมงคะ
morning ค่ะ
5 ทุ่มมั้งไม่แน่ใจ
ไปที่ไหนมีใครตื่นแล้วมั่งนะถามพี่แฮมพี่โทว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมเป็นยังไงบ้างสะท้อภาษาอังกฤษกับพี่โทพี่แฮมเร็ว
พี่โท happy หมอนภาษาอังกฤษกินไหม pillow เขาเป็นโรคเองนอนหลับสบายเพราะเตียงนุ่มไปพี่แอมเป็นไงบ้างคะอาหารเช้าวันนี้ทานหมดแล้วอ๋อยัง อ๋อ
ทำไมวัดทำไม
เขากำลังมาค่ะอ๋อนั่นแม่บ้าน ตกใจลุ้นอยู่
มื้อเช้าของคุณต้นอ้อนั่นคืออะไรคะโอ้โหหลังจากที่เรา
อะไร ทานเบาๆน้ำเงียบพี่น้องทานอะไร
คุณต้นอ้อทานเบาๆมื้อเช้า ไหนพี่น้องทานนะคะ
ทานแค่นี้
อุ้ย
แค่นี้เลย
นี่พี่น้องมีแค่นี้เลยเหรอคะ
แค่นี้เลยค่ะ
ไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มแล้วเนาะ
ไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มแล้ว
และแล้ว
แม่ อิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะอุ้ยมอส morning ค่ะ ไม่เจอนานเลยเป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนหลับสบายไหมคะได้ข่าวว่า
ตื่นเต้นเลย
หลับสบาย
อะไร
วันนี้ทางไกลวันนี้อุ้ย
โอ๊ยสองอันเลย
วันนี้โหดร้ายสำหรับเขามาก
โอ้วันนี้ขึ้นดอยขึ้นชัยค่ะวันนี้
ใช่เป็นไงพอไหมคะ
พร้อมไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณมากสำหรับการให้สัมภาษณ์
คำถามในใจตอนเนี้ยสรุปเรามาเที่ยวหรือมาทำงาน
มาทำงานพี่
มาทำงาน
ชงเที่ยวอะไรไม่มีชงชุดอะไรเนี่ย
ปกติแต่งตัวแบบนี้นะมาทำงานอ่ะใช่ไหมอ่ะเนี่ยงานนี่คือการแต่งตัวของเนนะคะปกติเนก็แต่งตัวแบบนี้มาทำงานพี่น้องอ่ะพี่น้องก็แต่งตัวอย่างนี้มาทำงานนะ
ใช่ วันนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ดอยเทพเสด็จแล้วแล้วนี้ก็คือจะไปดูเป็นไร่ที่แบบเป็น feel ต้นนะคะแดดดีมากเลยค่ะสดชื่นเพื่อร้านกาแฟเราทำได้
ของไร่เน
สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ดีมากเลย
มาเร็ว
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรชื่อน้องไม้น้องไม้ปวนเมือง ที่ไม่มีผลงานหรอ
บอสคะเป็นยังไงบ้างคะนี่คือไร่กาแฟละค่ะ
ขา ก็คือมาดูต้นกำเนิดของกาแฟที่เรากินกันนี่อันนี้เพิ่งเริ่มออกดอก จะเก็บได้ประมาณช่วงเดือน9เท่าที่เขาบอกเนาะซึ่งอันเนี้ยคือจุดกำเนิดของกาแฟเลยอันนี้คือกาแฟพันเทพเสด็จ
จริงๆเคยแบบเห็นต้นกาแฟมาก่อนปะ
ไม่เคย เห็นคือเรารู้แค่กาแฟอร่อย
ชอบกินกาแฟชอบดื่ม
ชอบกินกาแฟใช่ถ้าเกิดคนที่ตาม TikTok ไอต้าวบอสอยู่แล้วจะรู้ว่าวังกินกาแฟหนักมากแต่วันนี้เราได้มีโอกาสมาเห็นแบบจุดกำเนิดมันจริงๆว่ากาแฟแบบเริ่มยังไงทางขึ้นมาก็ดีนะทางเดินง่ายมากอากาศก็เย็นสบาย
ก็คือทางขึ้นมาคือเป็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสูงชันกว่านี้เยอะเลยเมื่อกี้นี้บอสเองก็บุกบั่นฝ่ามา
อยากรู้ชันแค่ไหนลองหันหลังไปดู
โอ้ my god อันนี้คือเป็นไกด์ทัวร์ของเรา
ไม่เอาเลยค่ะ
น้องมาเก็บมาให้
โอ้ยน้องเก็บให้ทุกคนกำลังดื่มด่ำกับไร่กาแฟซึ่งก็คือการเล่นกับเด็กสนุกกว่าเดินไร่กาแฟของบอสเราค่ะเนเป็นไงบ้างคะ
ชิลๆมากเลยค่ะปกติแล้วเป็นคนชอบเดินป่าเดินเขาอยู่แล้วด้วย
ของไว้ที่รถอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอากันเนาะ บอสไหวไหม
หิว
งั้นหนูไปก่อนนะคะ
งั้นหนูลงไปรอข้างล่างนะคะ
พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้
มะนาวหรืออะไรนี่
อันเนี้ยมะนาวแต่นั้นอะ
มะนาว ไปแล้วนะคะไม่ไหวแล้ว
หนู พี่อย่าหัวเลยพี่มารอรับหลังหนูว่า
ถอดรองเท้าอะ
เอาง่ายกว่าหนูว่า
พี่วางว่าสไลเดอร์ลงไปน่าจะง่ายกว่า
นี่ไงตะกี้บอกอยู่ว่าอยากสโนว์บอร์ดอะ
น้องเขาเจ้าถิ่น นั่งดีๆเน่ลงดีๆ ถอดรองเท้าทำไมก่อน
กลัวรองเท้าไม่มีดอก
เออถ้าเรารอดตรงนี้ไปแล้วเราก็รอดแล้ว ความเป็นจริง เมื่อบอสบอกว่าจะพามาเที่ยวดอย
แต่งหน้ามั่งเลยนะ กะว่าแบบ เต็มที่
เนยไม่สังเกตพี่วางเหรอ
ดูพี่ว่าแต่งตัวดิถึงว่าดิเขารู้ไงแล้วเราอะ
เนสภรรยา กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวัน เราเจอกระท่อมกลางป่ามีน้ำกิน
ได้กันได้ อันเนี้ยคืออุปกรณ์ที่สีกาแฟในสมัยเดิม พกมองสมัยก่อน
ลงมาเนี่ยกินกาแฟเจ้าแล้วก็เตือนเจ้า
นี่เราจะไปดูอาหารเหนือกันนะเจ้า
ไหนพาไปดู
อะไรคะ
ไส้อั่วค่ะได้ครับ
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
ใช่
ลำขนาด
ไหนลำขนาดนี้ลำขนาด
กินยังไงอ่ะ
แล้วก็ตามด้วย
เป็นไงคะรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
เข้าสู่วันที่
3
ของการอยู่ที่นี่ ตอนนี้เราทำอะไรกันคะ
เตรียมตัววันนี้ไปไหว้พระไหว้ใจค่ะ
วันนี้เรา free day
แล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อสิ่งที่พวกเราตามหากันมานาน
อะไร
คือ
กระดาษซับมัน สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เราอยากได้เป็นลังเลย ขอสูตรแบบมีแป้ง
พี่ลองเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยว่าเนยเป็นยังไงนะ เวลานั่งรถ
เน่ถ้าเกิดว่ามันเงียบก็คือมันหลับแต่พอมันไม่หลับอ่ะมันก็บอก
พี่ดูโรงแรมนั้นดิสวยมากเลยอู้ที่นี่เขาทำสวยอู้โรงแรมนี้ดูมันมีไฟสวยอู้ดูเกาะกลางสิพี่ดูสิต้นยางเมื่อคืนต้นยางอันนี้มันใหญ่นะพี่เนาะมันน่าจะหลายร้อยปีแล้วนะ
พูดไม่พักเลย มาแล้วมาแล้วเนยมาแล้ว
พี่วางสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้บอกพี่วางแบบนี้นะ
หนูบอกว่าพี่วางกำลังลงมา
ใช่เปล่า
ตรงต่อเวลาเป๊ะเลย
ใช่หรือเปล่า
ดอยยัง
ยื่นลงยื่นอะไร
ดูชุดดิวันนี้ห้ามแกงเลยวันนี้ชุดผอม
มาเหมือนร้านลับ ของเรา
รับกลับมาเจอสาวเหนือที่นี่นะเจ้า น่าจะลงมาจากดอยเจ้าถ่ายรูปกันอยู่ บรรยากาศร้านดีมากค่ะ ชื่อร้านว่าเกตเวย์
เนยเปิดได้ เออ เปิดได้เนยเปิดได้เปิดได้เนยเปิดได้เนยข้างนอกเปิดได้เออสวย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเน่เข้ามา เข้ามาดิ
เข้ามา ออกไปทำงานข้างนอก
เมืองทิพย์
อิ่มบุญนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ก็มีน้องมาด้วย มีฮะอีกด้วยเห็น โอ้ยทำไมวันนี้บอสสูงจัง
ไม่ได้อะ
นี่เป็นช่างภาพนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอก็คนนี้นะคะ
ทุกรูปค่ะ
คนชายที่มาเล่นน้ำกัน
ไปก่อนนะคะ มีใครบ้างบอสถอดเสื้อไหม
เฮ้ยไปดูสิไปดูบอสถอดเสื้อเปล่า
บอสถอดเสื้อปิดก่อนค่ะบอสถอดเสื้อ
ไหนใครถอดเสื้อไหนใครถอดเสื้อ
ตายแล้ว
อุ้ยอ้าวแล้วอะไรอะโอ้ผิดหวังว่ะโอ้ยผิดหวังค่ะบอสทำไมทำงี้กับพวกเราคะ พวกเราชาว KUN Channel ต้องการเห็นคุณนะคะ
ผมไม่พร้อมออกสื่อ
นี่ค่ะเชียงใหม่ขาวมากทุกคนนี่ขึ้นมากะว่าแบบโอ้ว้าวอย่างนี้เลยนะ
โทษนะมาเชียงใหม่ไม่ได้ภูเก็ตใครจะไปรู้ว่ามีสระว่ายน้ำ
คุณทำผมผิดหวังนะเนี่ยผมเดินขึ้นมา3ชั้นคุณรู้มันเหนื่อยไหม
นี่คือพื้นที่บริเวณชั้นดาดฟ้านะคะ อากาศดีแล้วก็ขาวมาก
ขาวมาเชียงใหม่ขาวมาก โอ้ยนี่มองเห็นพระอาทิตย์ด้วยเนพาบอสมาไหนคะเนี่ย
มาเที่ยวคาเฟ่ค่ะ
มาเที่ยวคาเฟ่เหรอคะ
เพราะว่าเราต้องตามเก็บคาเฟ่
อันนี้คือคาเฟ่ที่อยากให้มาค่ะ
มาทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็มาดูคาเฟ่ไง
แต่เขาลังเลกันอยู่
อ่ะถ้าลังเลลองเดินผ่านสักรอบนึงได้ค่ะ
ผ่านดีวะ
ใช่อย่างที่คิดไว้ไหมคะ
ไหนบอกร้านกาแฟไง
เป็นคาเฟ่ไงคะมันอยู่ตรงไหน
คาเฟ่ไม่ใช่ร้านกาแฟเหรอ
อ่ะก็คาเฟ่ไง
อ้าวงั้นไปอีกที่หนึ่ง
ฟังมีปัญหาอะไรคะ
มันไม่ใช่ร้านกาแฟไง
ใช่เหรอ
หนูจะเข้าไปเปิดโต๊ะแล้วนะคะ
อยาก
ร้านกาแฟ เรากลับแล้วนะบาย
ไม่พอใจอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ร้านกาแฟ ตกใจหมดเลยเนี่ยทำตัวไม่ถูก
บอสไม่พอใจอ่ะ
งั้นไปอีกร้านหนึ่ง
อ่ะได้
กระพริบตาบ้างกระพริบตาบ้าง นั่นน่ะเด็กหนุ่มเข้าไปเต็มเลยดูสิ หนูพูดผิดตรงไหนอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้
เน วันนี้วันสุดท้ายแล้วเมื่อคืนทำอะไรมา
เมื่อคืนไปทานข้าวกับพี่ผู้ชายแล้วก็พี่อ้อ
เป็นไงมั่ง
เอาเป็นห่วงพี่อ้อไงเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวกลัวว่าแบบเดี๋ยวจะไม่ enjoy
แล้วหนูเป็นไงมั่ง
ตามเขาไปด้วยก็ดีค่ะบรรยากาศร้านแต่ว่าเมาไฟไปหน่อยเพราะว่าแบบบุบวับบุบวับแบบนี้
ตอนมันวูบว่าทำท่าไง
แบบว่า แค่นี้เลย แล้วก็แบบพี่วางกลับกันไหมคะอะไรแบบพยายามลากพี่วางกลับเพราะเขาแบบไม่อยากกลับไง แล้วก็ตื่นเช้ามาที่แสนสดใสอาบน้ำแล้วก็มาทำงานกันต่อ เนี่ยค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านกราฟนะคะจะเที่ยงมึนหัวพี่แป๊บนึงก็ยังไม่กินข้าวด้วยเลยเนาะน่ารัก
ยังไม่กินข้าวเลยเมื่อเช้ากินข้าวกันแล้วไม่เหรอ
เอ้ากินเร็ว
ข้าวไหม
ใส่น้ำเขาไม่ กินที่โรงแรม เออว่ะคือจะบอกว่ามาเชียงใหม่รอบเนี้ยครบมากคาเฟ่ที่อยากมาก็ได้มาจนเกินความจำเป็นที่อยากจะเข้าแล้ว
สุขใจคาเฟ่พาพี่วางไปพี่วางเป็นไงบ้าง
สุขใจ เขาตกใจเขาไม่กล้าเข้าร้านไอ้เราก็แบบเอ้าเราทำผิดบรีฟตรงไหนคาเฟ่ตัวโตมากเลยนะป้ายร้านเขาอะ
แล้วพี่แอมก็แบบคิดว่าแบบเป็นโทนสีขาวอาจจะพาไปผิดโทนแต่มันคือคาเฟ่เหมือนกันนั่นแหละค่ะอย่างที่เห็นตามภาพ
เดี๋ยวไปดูด้านในกัน
ได้มาถึงแล้วต้อนรับหน่อยค่ะพนักงาน
พนักงานสวัสดีค่ะร้านเรายินดีให้บริการกาแฟ
ต้อนรับค่ะ
ไหนเมนูอะไรแนะนำ
หนูเวอร์ชันใต้ไงพี่เมนูแนะนำจะเป็นนี่เลยค่ะถูกไหมคะ หนูเพิ่งมาทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ค่ะ
ขอโทษด้วยนะ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างคะเล่าประวัติน้องในออฟฟิศพี่ให้ฟังหน่อย
อ๋อ มีการแสดงนิดหน่อยเกิดขึ้นครับผมเมื่อคืน
มีการแสดงที่นู่นเหรอคะ
ที่แบบสุดมากครับผมเมื่อคืน
ประทับใจเป็นโชว์
ประทับใจครับผมเซิ้งข้างเวทีครับผม
ข้างเวทีเลยเหรอคะใช้พื้นที่ไหม
อาใช่นิดหน่อยครับแค่คนข้างๆก็คือตรงนั้นคือหลบไปหมดเลย
ชอบไหมคะการแสดงนี้
อาครับ
<laughs> พี่แฮมคะเมื่อคืนมีการแสดงเหรอคะ
ครับแต่ว่าขอไม่พูดดีกว่า
เอ้ย
พูดไม่ออก
ขอบคุณมาก
ยังช็อกจนถึงแบบ นะ
แต่กินคุ้นเคยมากเลยเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย
ไปไหนมา
ม
ไม่มีอะไรซื้อรองเท้า
ด
รองเท้าอะไร
รองเท้าอะไรทำแบบ
กีฬาทั่วไป
รองเท้าอะไร
เดี๋ยวก่อนนะคะมันไม่น่าจะธรรมดาขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เอาไปแป๊บเดียวเลยได้เลยเหรอ
โอ้ย
นี้หนึ่งอัน
เมื่อกี้เข้าไปพี่ว่าเต็มที่ก็ไม่เกิน15 นาทีนะคะไหนขอดูหน่อยค่ะว่าไปโดนอะไรมา
มีอันนี้
โอ้ย
อันนี้หาอยู่แต่นี่เป็นมือสองพวกพี่วางหาไม่ได้แล้วในกรุงเทพอ่ะอันนี้ของฟาเรลที่ collab กับฟาเรล
รอค่ะ
แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง
หายไปเลย เฮ้ย
อ๋ออันนี้โอเคโอ้ยอันนี้มันลายพี่เอ้ย
ที่พี่ของ เฮ้ยอันนี้ดี
มันทำแค่ไซส์ผู้หญิงไงแต่วางใส่ได้ก็เลยซื้อมา
นี่เมื่อกี้แค่ช่วงระยะเวลา15 นาทีที่พี่เข้ามาที่ร้านก่อนแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นกันมันเกิดขึ้นไวมากค่ะอันนี้ไปเอาของใส่รถไว้ลูก
เราสนับสนุนอุตสาหกรรมชุมชนค่ะ
สบายแล้วค่ะ
ไม่เราซื้อมาแต่เราก็ไม่ค่อยจะใส่ไงเราก็
แล้วยังไง อะไรยังไง
ใส่เนี่ยแต่งตัวแค่นี้มีแต่ก็ไม่ค่อยจะใส่ประหยัดประหยัด
ว่าไง ทุกคนค่ะฟังไว้นะคะ
มันเป็นการลงทุนมันขายต่อได้
พี่วางคะ
ค่ะ
วันนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วใช่ไหมคะ
บ้านี่ไปสุราษฎร์ต่อ
เขาไม่ได้ของแน่เหรอคะ
ไปสุราษฎร์นี่ไปด้วยกันหมดเลยไปต่อ
อ้าวเหรอคะ
เสร็จปุ๊บเราไปตรังตรงตรังเสร็จเรากลับภูเก็ตแล้วเราค่อยขึ้นมาเชียงรายอีกรอบเพื่อเปรียบเทียบแล้วเราค่อยเข้าลงกรุงเทพ
อ้าว
เออเกิดอะไรขึ้นวะ
น่าจะมีอะไรสักอย่างที่อยู่ในกระเป๋า
เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นวะไปดูก่อนไปดูก่อน
มันถ่ายไม่ได้คุณวางอันนั้นน่ะน้องน่าจะมีปัญหาค่ะน้องน่าจะพกกรรไกรคัตเตอร์หรืออะไรสักอย่างที่มันมีปัญหาอยู่น้องเขามีวัตถุต้องห้ามหรือแอลกอฮอล์ในเลือดเกินค่ะคุณวาง
เอาละอ้าว
มีของต้องห้ามพกอะไรมาคะ
อ้าว อะไรนะ
มันไม่ได้เอาใส่ถุงพลาสติกใส่
อ๋อ
คอนเทนต์ตลอดเนาะคนเนี้ย
มีตลก
ต้องเรียกว่าเจ้าแม่คอนเทนต์ครับผมยังไงก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแล้วก็มาดูกันว่าภารกิจต่อไปของออฟฟิศหรรษาของเราจะทำอะไรกันบ้างจะไปไหนทำอะไรภารกิจคืออะไรแล้วพนักงานของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบายไป
ฝากคำคมประจำทริปกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวัน